เข้าสู่คลิปที่2ของบาร์เทนเดอร์นะครับผม กับสกินจุนโกะ มา ดูซิว่าครั้งนี้จะรอดไปได้หรือเปล่า อยากรู้จังเลยว่า ฮันเจอกับฮันตัวไหน ขอเขย่าอีกสักขวดหนึ่ง ผสมแป๊บ โอเค ปั่นไฟก่อนครับ นักกีตาร์วิทยาโดนว่ะ ตัวใหม่เลยเนี่ย นักกีตาร์ อะไรวะ <laughs> หมาใครว่ามาจากไหนเนี่ย บาร์เทนเดอร์ บุรุษไปรษณีย์ นักบวชหญิง แล้วก็ตัวใหม่นักกีตาร์วิทยา เอ้ย <laughs> มัวแต่พูดกด skill check ไม่โดน จบเลย อ้าว โดนแล้ว skill check มาใกล้แล้วเกิน กำลังปั่นอยู่ครับ ต้องไปช่วยหน่อยไหม ไปก่อน ปีนข้ามไป ไปบล็อกเพื่อน ได้ไหม ใครโดน ไม่มีไทยด้วยครับ โอ้ยโดน เวรกรรม โอ้ ไปวางเก้าอี้ตรงอื่นแล้ว ช่วยไม่ได้ ต้องช่วยครับ ไปแล้ว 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 ไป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  ให้นักกีตาร์หนีครับ ปั่นไฟ ปั่นเครื่องถอดรหัส เหมือนใครกำลังมาเกชาอีกแล้วเหรอ ผมเจอเกชาอีกแล้วนะ เอ้ย โดน ดื่มแป๊บ วาร์ปมาครับ เอานักบวชหญิงโดน เอา เวรกรรม ดันมา จะมาปั่นตรงนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ให้เพื่อนปั่นไฟไปครับ เอ้ย หลบดิ หลบดิครับ หลบดิครับ เออ โดนไปทีนึง บล็อกครับ โอ้ย โดน นักบวชหญิงโดนนะ บล็อกไม่ได้ ด็อก บล็อกไม่ได้ ด็อกอะไรล่ะ <laughs> หมาเฉย บล็อกไม่ได้ครับ ผมว่าผมต้องรอว่ะ โอ้แต่เพื่อน เราสายช่วยครับ น่าจะตายด้วยกันหมดนะอย่างเงี้ย เอ้ย โอ้ย โอ้โห จบเลย กรรม เรามาทำไมวะเนี่ย มาเพื่อ ให้โดนตีล้มหมด รักษาก่อนครับ บินไปคนหนึ่ง เราต้องลุกเองแล้วล่ะจังหวะนี้ เหลือ3เครื่องครับ เจอเกชาอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยอะตัวเนี้ย จุกทีไร จุกไม่ค่อยเก่งอะตัวเนี้ย ต้องลุกครับ ต้องลุกครับ อือ ปั่นไฟ เพื่อนเพื่อนเป็นไงบ้าง เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับ มีคนมา แต่ตามแล้วด้วยมั้งเนี่ย ตามใครเนี่ย เอื้อโดน ต้องหาท่อแล้ว <laughs> ผมเห็นท่อแล้ว ผมเห็นท่อแล้วครับ หลบแป๊บ หลบ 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 ต้องหลบครับ เพื่อน เพื่อนต้องตายเร็วๆนะ เราจะได้ออกท่อ <laughs> สรุปต้องหนีไปคนเดียวครับจังหวะนี้ อยากจะเสมอนะ แต่เป็นไปไม่ได้ดูแล้ว เราขอโทษ เราจะไว้อะไรให้นายด้วยกัน <laughs> โค้งคำนับ บ๊ายบาย ขอโทษนะด้วยนะเพื่อนๆทุกคน เราต้องไปแล้ว <laughs> โอ้ย ตานี้ไม่ไหวครับ <laughs> เล่นมั่วมากเลยอะ ไม่ได้ปั่นไฟเลยมือต่อไปช่วยอะ โอ้ย ตัวบาร์เทนเดอร์นี่เล่นยังไงวะเนี่ย โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับคลิปที่2 <laughs> อาจจะเร็วไปหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บาร์เทนเดอร์สกินจุนโกะนะครับ ยังเหลืออีกคลิปหนึ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฟิว